ไข่ดาวนะ ชมทางนู้นเลาะออกครับ เดี๋ยวจะเกิดดราม่าใหญ่เราต้องเอาออกยังไม่ได้เหยียบนะครับนี่
FC ยังไม่ปลื้ม
ยังไม่ทันได้ใช้ครับต้องเอาออกก่อนครับ เฮ้ยเอาไว้แต่สีขาวก็ได้เดี๋ยวพี่เนาะ แต่ไว้มันจะสวยวะ
ไว้ขาวได้พอแล้ว ไม่จะเลาะทั้งหมด
เสียของ
เอาแต่สีแดงพอแล้ว
โทรถามช่างต้นนะต้นให้เราออกครับ เพราะว่าผมไม่ได้ออกแบบ ขอโทษด้วยนะครับ นี่เราเลาะออกเรียบร้อย แล้ว
ไม่ได้หรอกหายแล้ว ไม่เจ็บหรอก หายแล้ว
ต้องถึงมือหมอ
รักษาให้แล้ว
รักษาแล้วครับ เดี๋ยวผมไปเลาะอีกข้างก็ได้ แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
หายแล้วไม่ดราม่าแล้ว
ต้องดราม่านะครับ <laughs> เอาออกแล้ว อันนี้มันเป็นที่วางเท้าสีขาวเฉยๆนะครับ ยับ โอ้ย เรียบร้อยครับ เป็น ที่วางเท้าสีขาว แต่ฝั่งนี้ก็เลาะออกเหมือนกัน คัตเตอร์ <coughs> คัตเตอร์นะ เดี๋ยวผมต้องเลาะออกก่อนครับ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับไม่ดราม่านะครับ ผมไม่ได้อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า ช่างต้นเขาเย็บมาตอนนี้โทรถามเอาออกเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ประมาณนี้นะก็เดี๋ยววันนี้น่าจะได้ฟังเสียงนะครับเห็นช่างนุบอก สองแถว 4 ดอก ดอก 12 เป็น power samurai นะ No ตกใจหมดเลย เต็มกำลังครับ ดังหลังคานะครับยังไม่ได้ติดแดม นี่เปิดใช้ อะไรนะ switching เหรอ switching ไฟแบบสุดจัดไม่มีตกเลย อยากได้บ้างเลยครับตัวนี้ switching เอาไว้เปิด อ้าว หนู ใครโทรมาช่างนุ เสร็จยังครับ <laughs> ดอกเป็น ตะมุตะมินะครับ power ซับ2สุดจัดเลยอะ รับรอง แถวนี้ คันนี้รับ
ยังไม่ทันหาย สิวใหม่ก็ขึ้นมาอีก รอยสิวกับสิวสามารถจัดการไปพร้อมกันได้นะคะ
รอบนี้ส่งมอบความสุขในช่วงจังหวะโยกเบาๆกับน้องเจมส์เจ้าของแล้วกันครับผม พร้อมแล้ว
จุ๊บจุ๊บ สุดจัดเลย
ขยับจังหวะกันขึ้นมาสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ
รถเรา นี่ก็ช่างนุกำลัง ทำที่วางหน้าจออยู่นะครับ เฮ้ยหมานอนแล้ว นี่เรายังไม่ได้รีวิวให้ท่านผู้ชมชมเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับพัดลม พัดลมมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ2 ตัว ปีนี้นี่ สุดจัดแรงครับ นี่ power ไว้อย่างนี้ครับ ประมาณนี้เจาะรูเรียบร้อย สุดจัดประหลัดบอก สำหรับตัวนี้นะครับ ผมใส่เป็นตัวนี้นะใครที่ยังไม่เห็นแม็กเวลอ้าวปิดแล้วรถตู้ <laughs> มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบตสำรอง นี่ปรีเรา พอดีเลยครับ สวมเข้าพอดี หน้าจอใหญ่กว่าเขาเลย มีแต่งานสร้างครับอันนี้ก็งานสร้าง อันนี้ก็งานสร้างเหมือนกัน ช่างนุงานสร้าง แห่งลำดวน พอดีเลย เดี๋ยวต้องรอตอนใส่หน้าจอดูจะเป็นยังไง ผมว่าเข้าเลยนะ มันตัวนี้จะเป็นดำหมดเลย ช่างนุบอกว่าเดี๋ยวจะหุ้มให้ <laughs> แต่ยังไม่รู้ว่าจะหุ้มออกมาเป็นแบบไหน แค่ว่าจะโป๊ะ เนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้ถ้าเราโป๊ะแล้วขับ มันจะออกมาเป็นเนียนๆอย่างนี้เลยครับ เนี่ยดูดิ ผมว่าสวยเลย ตัวนี้ อันนี้จะเป็นพวกสวิตช์ นี่เป็น A ครับ <laughs> ของรถเขา วันนี้มันไม่มีมาคอนโซล ดูงาน ประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะวัดได้ถ้าทำจริงไม่ถึงหรอกครับแต่ว่ามัวแต่ต่อสายคันนี้ด้วยแล้วก็ทำสลับไปมาไปมา นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ คันนี้ก็น่าจะเกือบเสร็จแล้วเพิ่งหุ้มมันนี้ไป เป็นถุงเกียร์หุ้มเกียร์ นี่ตัวนั้นจะอยู่ตรงนี้นะครับ คันนี้สภาพภายในไม่ได้ก็เลยจัดใหม่หมดเลย แจ๋ว